สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เว็บในการสร้าง infographic online นะครับ เราจะเข้าใช้เว็บในส่วนของเว็บคือ magic piktochart dot com นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเจอหน้าเว็บในลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการคือผมจะใช้การล็อกอินแบบใช้ Sign in with Facebook นะครับ คือใช้รหัสของ Facebook เข้าไปเลย แล้วก็ล็อกอินเข้าไปครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วครับ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยทีเดียว มันจะเป็นปัญหาต่อการใช้งานครับ โอเค มันจะถูกแบ่งออกมานะครับ ส่วนเมนูด้านบนจะอยู่ของตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเมนูแถบที่หนึ่งจะเป็น Account Setting นะครับ แล้วก็ Log Out จะอยู่ตรงนี้ นี่เป็นการแจ้งเตือนเหมือนใน Facebook ทั่วไปถ้าเรามีข่าวอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนหน้านี้ที่เรากดใช้อยู่คือ Template ครับ จะมี Template ให้เราเลือกนะครับ จะเป็น Infographic Report Poster แล้วก็ Presentation นะครับ เราก็จะเลือกเอาว่าเราจะใช้ทำงานในลักษณะไหน ต่อไปครับ อันนี้คือ My Save นะครับ คือเราเป็นที่เก็บงานของเรา เราจะมีงานของเราอยู่นะครับ ในเมนูนี้ เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนถัดไป เรามาดูครับ แบบแรกครับ infographic ครับ ก็จะมี template ให้เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดาเลยครับ คือเราเป็นหน้ากระดาษขาวๆ แล้วเราก็จัดการของเราเอง ส่วนตรงนี้จะเป็น template ที่เราให้เลือกใช้ฟรีครับ จะมีรูปแบบต่างๆ ให้เราเลือกใช้ฟรี มีอยู่ด้วยกันอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และก็เก้า template ที่เราสามารถใช้งานฟรีได้ครับ template นี้เราจะเคยเห็นบ่อยๆครับ how to make money เนี่ยครับ คือจะเป็นรูปแบบของการทำงานที่เป็นเส้นในลักษณะนี้ เป็นการนำเสนอข้อมูลในลักษณะนี้นะครับ เราเคยเห็นกันบ่อยๆ โอเค ส่วนข้างล่างครับ จะเป็น template ที่เราต้องเสียเงินซื้อครับ ก็จะเห็นว่าจะมี Level Up อยู่นะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นการเสียเงินหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าพอคลิกเข้าไปแล้วมันจะจะใช้งานไม่ได้ครับ มันจะได้แค่ดูอย่างเดียว เราไม่สามารถเอามา edit ได้ ส่วนพวกนี้เราจะสามารถใช้งานเอามา edit ได้ เราชอบแบบไหนเราก็เอามา edit เอานะครับ คือเราก็จะเป็นแบบ อ่ะ ผมจะทำให้ดูเป็นหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับ ผมจะใช้แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือแบบนี้ครับ how to make money นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไป preview ก่อนก็ได้ครับ อ่ะ ลอง preview ดู อ่ะ มาแล้วครับ พอมาแล้วเราก็จะเห็นว่าหน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับ เทมเพลตก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสนใจละ เราพอใจละ เราจะใช้งานเทมเพลตนี้เราก็คลิกที่ create ครับ เมื่อ create ปุ๊บเขาก็จะโหลดซอสโหลดเครื่องมือ edit ต่างๆ ขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับ เราก็จะสามารถใช้ใช้งานได้ ในลักษณะนี้จะเป็นจะเป็นหน้างานนะครับ ดูนะครับ จะมีลักษณะหน้างานจะเป็นแบบนี้ และงานนี้มันจะเป็นกระดาษ สี่ แผ่นครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นะครับ เราถ้าเกิดเราจะคลิกทำงานในกระดาษแผ่นไหน เราก็คลิกลงไปที่กระดาษแผ่นนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำงานที่ในส่วนที่หนึ่งนะ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือส่วนที่สองนะ จะเห็นตัวเลขครับ ในกระดาษตรงนี้จะเป็นส่วนที่สาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สี่นะครับ ประมาณนี้ครับ คือทุกอย่างจะถูกแยกกัน แล้วก็จะมีเส้นคั่นตรงนี้ครับ เส้นสีขาวคั่นตรงเนี้ยที่มีปุ่มเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนี่ยคือความยาวของกระดาษในแต่ละหน้าสามารถปรับแต่งได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเมนูด้านบนก่อนครับ ตรงนี้ครับ Preview ครับ เมื่อเราลองทำเสร็จแล้วเราจะเห็นเป็นหน้ากระดาษทั้งหมดนะครับ รูปร่างหน้าตาทั้งหมดจะเป็นในลักษณะนี้เลยครับ ประมาณนี้ จะกลับไปแก้ไขก็ exit preview นะครับ เพื่อกลับมาทำงาน โอเคนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ วิธีการใช้ก็แค่คลิกลงมา แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ พอดับเบิลคลิกปุ๊บ ทุกอย่างจะเป็น Object ครับ เห็นไหมครับ คือเราสามารถลบย้ายทิ้งได้อะผมจะ delete ทิ้ง delete ทิ้งเลย วิธีการก็คลิกลงไปที่ช่องเหมือนกล่องข้อความใน Word ครับ แล้วก็ delete ทิ้ง มาทำงานในสไลด์ที่สองนะครับ แผ่นงานชิ้นที่สอง ก็กด delete delete ตึ๊ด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 อ่ะว่ากันไปครับ ผมขออนุญาต delete ไปก่อนนะครับ ทุกอย่างในนี้ก็จะเป็น เป็นงานเป็นที่ Object ชิ้นเดียวหมดนะครับ เห็นไหมนี่ก็เป็นส่วนของอ่ะอย่างเงี้ยครับ ลบทิ้งได้เลย ผมจะขอลบแค่ชิ้นที่กระดาษหน้าตาแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน พอลบทิ้งเสร็จละปุ๊บ เราจะมาทำงานในส่วนที่หนึ่งจะทำงานอย่างไร ก็คลิกที่สไลด์ที่หนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูเครื่องมือกันก่อนครับ ในเครื่องมือจะมีกราฟิก อัปโหลดนะครับ แล้วก็ background ครับ แล้วก็ text การเขียนตัวหนังสือ Tool คือพวกชาร์ต พวก map พวกวิดีโอนะครับ เราสามารถแทรกพวกนี้ลงไปได้ แล้วก็ Import ครับ แล้วก็มีอีกไหม อันนี้เป็นพวกตัวช่วยนะครับ ตัว Help แล้วก็ตัวทัวร์ว่าใช้งานยังไง เราก็จะมาดูครับในส่วนของกราฟิก กราฟิกก็จะเป็นพวก shape แล้วก็ลายนะครับ มี shape แล้วก็มีลาย แล้วก็เมื่อเราเลือก shape หรือลายตรงไหนลงไปอย่างนี้ ผมเลือกเห็นไหมครับ ก็จะมี property ด้านบนครับว่าจะทำอะไรกับพวกนี้บ้าง สามารถเปลี่ยนสีนะครับ ได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีแดงก็สีแดง เมื่อคลิกปุ๊บ ตรงนี้คือความเข้มความจางความหนานะครับ แต่มันแล้วแต่เฉพาะงานนะครับ อย่างในเนี้ยคือจะเป็นของความสีว่ามันจะจะเลือนลางใช่ไหมครับ จะจางลงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดผมขอลบทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลายครับ จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นลายตรงนี้จะเลือกเส้นครับ Solid ก็จะเป็นเส้นทึบครับ เห็นไหมครับ Solid ก็จะเป็นเส้นทึบ Dash ก็จะเป็นเส้นปะครับ แล้วก็ Dot ก็จะเป็นจุด โอเค ประมาณนี้ ถ้าเส้นทึบครับ แต่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ความเข้มความจางครับ แต่มันคือความหนาของเส้น มันจะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าจะใช้อย่างไรนะครับ ลองปรับดู ส่วนตรงนี้ก็อยากได้เส้นสีอะไรเราก็ปรับได้นะครับ นี่นี่คือส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนตรงนี้ shape ครับ อยากได้รูปไหนอย่างไรก็เลือกครับ อ่า ก็เลือก shape ก็เอาเลือก shape ขึ้นมาวาง เหมือนกันครับ ปรับ control ก็คือปรับสีนะครับ อ่า ปรับสีได้ โอเค เอาอันไหนดี สามเหลี่ยม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการหมุนภาพครับ ย้ายจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็การจัดภาพ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องพูดถึงเลยก็คือตรงนี้ครับ เครื่องมือของการทับกันนะครับ ถ้าเกิดมันซ้อนกันในลักษณะนี้ อ่า มันจะซ้อนกันเหมือนเป็น layer ใน Photoshop อะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันลงไปข้างล่าง เราก็คลิกนะครับ send to back เห็นไหมครับ ก็จะลงไป อ่า อันนี้ bring to front มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็หน้าสุด โอเค ผมขอคลิกตรงนี้ก่อน แล้วก็เลือกมาเป็น bring to front เห็นไหมครับ ก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหน มันก็จะเป็นลำดับของการทำงานนั่นเองนะครับ ว่าจะให้อยู่ตรงไหน อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนแรก Shape ครับ Shape and Line ต่อไปครับ ไอคอนครับ ไอคอนจะเป็นการที่เราหยิบรูปต่างๆมาใช้ อย่างตัวอย่างที่เปิดไปเมื่อกี้จะมีรูปทรงรูปเส้นรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใช้ลายแล้วก็ใช้รูปไอคอนต่างๆมารวมกัน ในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมหยิบออกมา อันนี้เห็นไหมครับ นี่คืออะไรเอ่ย แลนด์มาร์กไงครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสีครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์ก เอาไว้จิ้มลงไปบอกว่านี่นะ จุดนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ โอเค จะมีรูปแบบให้เลือกเป็นหมวดหมู่ครับ มีเยอะแยะมากมายเลย ถูกแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่ โอ้โห เยอะเลยครับ เราก็ลองเข้าไปดูครับ ผมจะเข้าไปดูในส่วนของเทคโนโลยีครับ อ่ะ ก็จะมีหมดเลยครับ มีเส้นนู่นนี่นั่นรูปแบบมีมือถึงมือถือ อ่ะ อยากได้รุ่นไหนก็มีให้เลือกนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่า เห็นไหมครับ มีทีวี มีจรวด มี โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ ถ้าอยากได้แบบไหนก็แค่ ลากออกมาครับ สมมุติว่าจะเอาวิทยุสักเครื่องหนึ่ง ก็ลากออกมา ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ย่อขยาย โอเค อยากได้ขนาดไหนก็ย่อขยายมานะครับ ใช้งานไม่ยากครับ ชอบไอคอนไหนก็เลือกเอา ตรงไหนเอ่ย พวก Facebook มีไหม Facebook อ่า อยู่ในโซเชียลมีเดียครับ พอลองเลือกเข้าที่โซเชียลมีเดีย เราก็ลองเลื่อนดูครับ มีอะไรบ้าง อ่า มี Yahoo ด้วยครับ มี WordPress ด้วย Twitter Facebook อ่า เอามีเป็นรูปสีไหมนะ Facebook มีนะครับ แบบขาวดำก็มี มีรูปสีไหม เราก็ลองเลือกดู อ่า มีรูปสีแล้วครับ อ่า มีมาสีนิดหน่อย Twitter ก็มาแล้ว มีรูปอื่นไหม อ่า มีกดลงกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ว่ากันไป อ่า มีรูปสีอยู่ด้านล่างครับ เห็นไหมครับ เราก็มีประมาณนี้ อืม เลือกเอาครับ ชอบแบบไหนเราก็เลือกเอา เลือกในจากในหมวดของหมวดหมู่ก่อนนะครับ โอเค พอได้เสร็จแล้วครับ ส่วนต่อไปครับ Photo ครับ Photo จะเป็นการเลือกรูปภาพที่เขามีให้ครับ เราสามารถใช้รูปภาพเหล่านี้ได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนแล้วก็ถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีก็เหมือนกันครับ ก็จะมีสารพัดรูปแบบเลย กล้องตรงไหน โทรศัพท์มือถืออะไรยังไง ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือก ถ้ารูปแบบเหล่านี้ไม่พอใจนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดในส่วนต่อไป โอเค นี่คือส่วนของ Photo ครับ ต่อไปครับ Photo Frame ครับ Photo Frame จะเป็นเฟรมรูปภาพ และเราสามารถแทรกรูปของเราลงไปได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะใช้เฟรมแบบนี้ ผมขอลบในส่วนที่ไม่เกี่ยวทิ้ง ย่อขยายเส้นสามารถเลื่อนได้นะครับ ย่อขยายเรามีประมาณนี้ครับ แล้วเราจะทำการใส่รูปของเราแทนรูปผู้หญิงคนนี้ได้อย่างไรนะครับ อยู่ในส่วนของเมนูอัปโหลดครับ ทำการคลิกเพิ่มภาพเข้าไปนะครับ บวกภาพเข้าไปสูงสุดเราจะเก็บภาพไว้ไว้บนเซิร์ฟเวอร์ได้อยู่ประมาณ ไม่อยู่ประมาณนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ สี่สิบ เมกนะครับ เห็นไหมครับ สี่สิบ เมก เราสามารถอัพรูปได้ รูปไหนที่เราอยากตกแต่งเข้าไปเราสามารถใช้ Photoshop แต่งแล้วก็อัพขึ้นไปได้นะครับ ผมอยากได้รูปนี้ ผมก็แค่คลิกลากเข้ามาครับ แค่นี้เอง ผมก็ได้รูปในส่วนที่เป็นรูปของผมละนะครับ โอเค ไหนๆก็มาถึงตัวอัปโหลดแล้วนะครับ วิธีการนะครับ ก็เราก็จะอัปโหลดยังไงนะครับ เราก็แค่ลากรูปออกมาหรือว่า select รูปจากคอมพิวเตอร์ของเราตรงนี้ครับ คลิกปุ่มลงไปครับ เราก็ไปเลือกรูปเลยครับ รูปอยู่ไหนเอ่ย Pic for Web อ่ะ โอเค อยากได้รูปไหนเราก็เลือก ผมจะเอารูปนี้ลงไปนะครับ ผมอยากใช้รูปนี้ผมก็เลือกครับ ก็ทำการอัปโหลดรูป โอเค เมื่ออัปโหลดรูปแล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมอยากย้ายรูปนี้มาใส่ ผมก็แค่ลากมาใส่แบบนี้ ก็จะได้รูปนี้ครับ ในส่วนเมนูดาวน์โหลด ก็มีเท่านี้ โอเค เสร็จไปแล้วสองนะครับ กราฟิกไปแล้ว ดาวน์โหลดไปแล้วครับ ต่อไปครับ background ครับ background ก็จะมีให้เราเลือกครับ ว่าเราอยากเลือกลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดผมลองเลือกดูเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น background ในลักษณะเส้นสีตัดแบบนี้นะครับ ชอบสีแบบนี้ไหมก็เลือกดูอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกดูแล้วก็ลองเลื่อนดูว่าจะเอายังไงนะครับ ไม่สวยนะครับ <laughs> ก็เปลี่ยนไป ประมาณนี้นะครับ ชอบแบบไหนเราก็เปลี่ยนไป โอเค ลองลองเลือกดูก่อนครับ background ผมจะเลือกในส่วนนี้นะครับ พื้นที่ปึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกระดาษใหม่นะครับ สมมุติว่าผมจะลบทิ้งก่อน ผมลบทิ้ง ผมลบหน้าหน้างานทิ้งก่อนนะครับ ปึ๊บ ทิ้งทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราบวกกระดาษเพิ่มใหม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราบวกกระดาษแผ่นใหม่แบบนี้เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือ background ในส่วนที่เราเลือกหน้าใหม่ก็จะเป็นเป็นแบบที่เราเลือกทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดอันไหนที่ไม่เอา ผมขออนุญาตลบทิ้งทำให้ดูอีกครั้งนะครับ เราเลือก background ตรงนี้อยู่ ถ้าเกิดเราบวกแผ่นเพิ่มใหม่ add box ปุ๊บ background ก็จะเป็นแบบเดิมที่เราเลือกไว้ ประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของ background อยากได้รูปภาพแบบไหนก็ตามใจเลยครับ เลือกตามความเหมาะสมได้เลย ผมขอกลับไปใช้ background ที่เป็นสีธรรมดานะครับ อ่ะ no image แล้วกันครับ เป็นพื้นๆเลย ลบทิ้งก่อน ตรงนี้ครับ พูดย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็แก้ตัวอักษรได้เลยครับ ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ ชอบแบบไหนอย่างไร เปลี่ยนฟอนต์กันเลยนะครับ ขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ ถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือกใหญ่มาก เห็นไหมครับ เลือกไปเรื่อยๆ ใหญ่มากๆ ก็ขยายได้นะ อ๋อ อันนี้จะขยายแบบนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันติดที่ล็อกที่เป็นเฟรมของใส่รูปนะครับ เดี๋ยวจะพูดในส่วนในตัวหนังสือ โอเคนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วครับ ส่วนตัวหนังสือครับ จะแบ่งถูกออกแบบเป็น title ครับ แล้วก็ ขนาดตามตัวอักษรจะอยู่ประมาณนี้ครับ Subtitle Subtitle สอง Subtitle สาม Body Text แล้วก็ Text Frame นะครับ Text Frame ก็จะเป็นพวกมี Background อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเอาทีละอย่าง Title ครับ ดับเบิลคลิกลงไปแล้วก็พิมพ์เลยครับ เหมือนกันนะครับ เลือกเอาครับ ฟอนต์แบบไหนว่ากันไปนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ใส่กันไปครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปครับ Subtitle ครับ Subtitle ก็เลือกมา จึ๊บ อ่า ก็ดับเบิลคลิกดูครับ เหมือนการเปลี่ยนตัวหนังสือ อะไรยังไงก็ว่ากันไปครับ โอเค ต่อไปครับ Subtitle สอง ครับ ตั้งแต่ Subtitle สอง ขึ้นมาปุ๊บ จะเราสามารถจะควบคุมปุ่มตัวหนังสือตัวหนาแล้วก็ตัวเอียงได้นะครับ เปลี่ยนข้อความอีกทีครับ อ่า แล้วก็ ดับเบิลคลิกตัวหนาไป อะไรอย่างนี้นะครับ ฟอนต์ก็เปลี่ยนไป สีตัวอักษรก็เหมือนกันครับ คลุมดำ แล้วก็เปลี่ยนสีครับ เท่านั้นเอง แล้วแต่ชอบอีกเช่นเคยครับ ตัวหนังสือก็จะแล้วแต่นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอา ขนาดเท่าไหร่ก็เลือกเอา ส่วน text frame ครับ คืออะไร text frame คือแบบนี้ครับ ผมมาทำงานในส่วนของ หน้าที่สอง อืม Text frame ครับ คือจะมีรูป background อยู่ด้านหลัง เราก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปในนี้ได้ครับ มันแค่แตกต่างตรงที่มีรูป background แล้วอยู่ในกรอบเท่านั้นเอง เราสามารถ ควบคุมมันได้นะครับ ได้บ้าง แต่มันไม่หมด เพราะเราไม่สามารถย้ายตัวหนังสือ เดี่ยวๆได้นะครับ ปกติแล้วเราก็จะไปเลือกที่ไอคอน แล้วก็เลือกเลือกตัวหนังสือเอามาทับกันได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมทำแบบนี้ครับ ผมจะลากมา อย่างเงี้ยนะครับ มันทับได้ เราก็ไปเลือกตรงไอคอนก่อน โอเค ทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ Text จบแล้วครับ ต่อไปครับ Tool ครับ Tool จะเป็นการสร้าง สร้าง สร้างชาร์ตครับ ชาร์ตคือเป็นการสร้างชาร์ตแบบนี้ครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เราจะเจอว่าเราจะ สร้างชาร์ตแบบไหนนะครับ สามเหลี่ยม <coughs> การ์ด โทษนะครับ การ์ดแนวตั้งแนวนอนแผนภูมิแท่งแผนภูมิวงกลมนะครับ อ่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเกเป็นโดนัทนะครับ ชอบแบบไหนเราก็เลือกเอา แล้วมันจะเกี่ยวกันยังไงใช้งานยังไงครับ เราจะมีเหมือนตาราง Excel อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้จะเห็นว่า Apple สิบเจ็ด Orange สามสิบสาม นะครับ เบอร์รี่สามสิบ อย่างเงี้ย เราก็สามารถ double click ครับ เปลี่ยนเลยครับ อ่า สมมุติผมเปลี่ยนเป็น เอช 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 นะครับ ก็จะอยู่ เห็นไหมครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป ตรงนี้ครับ เปลี่ยนข้อมูลครับ เต็มร้อยนะครับ สี่สิบห้า อ่า ประมาณนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า อ่า ลองเปลี่ยนดูครับ เป็น ยี่สิบห้า น่ะ ก็เป็น สามสิบ อย่างนี้ครับ เราก็เปลี่ยนข้อมูลได้ อยากเป็นแผนภูมิในลักษณะไหนก็ทำได้ครับ อ่า ก็จะ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เลือกเอา พอเราได้แผนภูมิเสร็จแล้ว เราก็คลิก insert เลยครับ จะตั้งช่องตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมลองคลิก insert ให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่า เราก็จะได้แผนภูมิออกมาในลักษณะนี้ครับ ย่อขยายได้ อันนี้เล็กไป เนื่องจากว่า มันก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะในลักษณะไหนครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องดูว่าเหมาะสม ตอนนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เพราะเราต้องดูว่ามันจะเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากแก้ไขแผนภูมิก็คลิกเข้าไปที่ตัวแก้ไขแผนภูมิครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ครับ ผมจะเอาเป็นชาร์ตแล้วกันครับ จะเอาเป็นแบบวงกลมโดนัทที่ใช้อยู่ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ลองกด insert อัปเดตไปปุ๊บ แหม ก็สวยงามเล็กๆครับ ทีนี้ก็จัดได้ละ ประมาณนี้ครับ ไม่ให้ตัวหนังสือมันทับกัน หรือว่าเพราะว่าตอนนี้เราพิมพ์ข้อความมันยาวก็ ก็ต้องไปแก้ปรับไขแก้ข้อความ ต่อไปครับ แล้วเปลี่ยนสีได้ไหม ให้คลิกที่ setting ครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ ตรงนี้เห็นไหมครับ อยากได้สีอะไร สีเหลืองนะ อืม ต่อไปสีแดงนะ สีเขียวนะ อ่า ตรงนี้เองครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ต่อไปส่วนเมนูควบคุมอันอื่น ตรงนี้คือให้เริ่มต้นจากไหนครับ อย่างเช่นผมเริ่มต้นจากเซาก็คือสีเหลืองจะเริ่มที่ เซาแล้วก็วิ่งขึ้นมา สี่สิบห้า วิ่งมา ยี่สิบห้า วิ่งมา สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดไปที่น็อตก็ด้านเหนือก็คือด้านบนก็จะเริ่มต้นจากเหนือลงมา ชอบแบบไหนก็เลือกเอา อันนี้คือ ตัวหนังสือชื่อครับ ว่าจะให้ตัวหนังสือชื่อสีอะไรนะครับ ตรง title เราแก้ตรงไหนครับ ก็คลิกตรง title นี้ครับ พิมพ์ครับ ชื่อเว็บนี้เราเป็นอะไร Home Home ก็ Home เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Home โอเค ส่วน Text Color ตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านล่างครับ ตรงนี้สีตัวหนังสือด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ Title Top กับ Bottom ก็คือจะชื่อจะอยู่ด้านล่าง ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะถนัดก็อ่ะอัปเกรดชาร์ตเลยครับ ก็จะได้ออกมาการใช้ชาร์ตอยู่ประมาณนี้ครับ โอเค ส่วน Import ตรงนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องไปดาวน์โหลดพวกที่ที่ template ที่เราต้องการใช้มานะครับ การใช้โปรแกรมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ สมมุติว่าเสร็จละทำยังไงครับ คลิก Save ครับ Save Save ตึ๊บเราก็จะทำการเซฟงานเราก็จะถูกเก็บไว้นะครับ เซฟเก็บไว้ ตรงนี้ Preview ครับ ก็จะ Preview ออกมา infographic ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดครับ ถ้าเมื่อคลิกดาวน์โหลดปุ๊บ เราก็จะสามารถเราดาวน์โหลดออกมาได้ จะเป็น Image ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ครับ ขอโทษครับ กดมาแล้วลืมอธิบายก่อน พี ดี เอฟ สงสัยต้องจ่ายตังค์อะครับ พวกเนี้ย Level Up Level Up ทั้งหลาย หรือว่าเราต้องทำ infographic อะไรเก็บเลเวลอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่ได้ลองมากมายแค่ใช้งาน ก็เรายังไม่พูดถึงครับตัว Level Up เรามาดูที่ได้ฟรีๆก่อน ตรงนี้ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดออกมาเป็น พี เอ็น จี นะครับ ขนาดคือ แปดร้อยคูณแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ถ้า medium ใหญ่หน่อยก็ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก พิกเซลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้ หรือเราต้องการเป็นไฟล์ เจ พี จี ก็คลิกเลือกเป็น เจ พี จี แล้วเราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้ เราก็จะได้รูปออกมาเลยนะครับ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดแล้วได้รูปออกมาเลย เลือกเอาครับ ชอบแบบไหนก็ดาวน์โหลดได้เลย ในเมนูดาวน์โหลด ต่อไปครับ Publish ครับ พอคลิก Publish แล้วเราก็คลิกที่ Publish Now ครับ ตกลงครับ ปึ๊บ รอสักครู่ครับมาละ เราก็จะได้โค้ดออกมาครับ อันนี้เอาไว้แชร์ในอีเมลนะครับ หรือ ไอ เอ็ม อันนี้นะครับ จะเป็น iframe ต่างๆ ที่เราเอาไปใช้งานครับ Copy ไปใส่เว็บไว้ใน iframe เลย ในส่วนนี้ผมใช้ตรงนี้นะครับ ใช้ iframe แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าผมใช้โค้ด iframe ตรงนี้ผมคัดลอกไปแล้วเดี๋ยวผมเอาไปใส่ไว้ใน WordPress ยังไง แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็จะเป็นพวกเหมือนใส่โค้ดของของแฟลชอะไรอย่างนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นแนว embed ต่างๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เขามีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมใช้แบบนี้ชัวร์ครับได้แน่นอน เมื่อผมได้แบบนี้นะครับ ผมคลิกขวา Copy ไปนะครับ คลิกขวา Copy ไปแล้วก็เอาไปใส่ในเว็บของผม เว็บของผมจะเอามาใส่แบบนี้ครับ แล้วผมจะลิงก์มาเลยครับ คือเอาโค้ด embed เอาขอโทษครับ เอาโค้ด iframe เมื่อกี้ลงมาใส่เลยครับ จะได้แบบนี้ แล้วมันจะเป็นแอนิเมชันให้เราด้วยครับ เห็นไหมครับ พอเราเอามาแปะไว้ในเว็บก็จะมีแอนิเมชันให้เราด้วยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนนอน โอ้โห skill ผมหนักแน่นมากครับ การนอน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ด้วย นี่คือสิ่งที่เราได้ออกมานะครับ แล้วเอามาใช้งานแบบนี้ โอเค เราเซฟเสร็จแล้ว เรามาดูที่ตัวเราครับ โอ้โห ที่ในเมนูของเราจะเห็นว่า My Save นะครับ ลองคลิกที่ My Save ดู เราก็จะมาดูครับว่าในลิ้นชักของเราเก็บงานอะไรไว้บ้าง นี่ครับ คือผมเก็บงานในของผมที่ผมได้ลองทำไว้ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็คือที่สอนเมื่อกี้ เวลาจะใช้งานก็แค่คลิก Edit ขึ้นมาก็จะมาทำงานครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการที่กำลังจะเตรียมไว้ทำของ Google Classroom ครับ วิธีการใช้งาน ส่วนอันนี้เป็นการแนะนำตัวเองครับ ผมก็ลองทำขึ้นมา สมมุติว่าผมลองเข้าไปดู Edit อันนี้ครับ คลิกเข้าไปดู Edit ปึ๊บอ่าเราก็จะดูเห็นไหมครับ เราก็จะดูงานของผมประมาณนี้ เมื่อลองพรีวิวดูก่อน ก็จะได้อยู่ในลักษณะนี้ครับ อันนี้ในส่วนนี้ครับ ก็ถ้าเกิดอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นเขียนตัวหนังสือนะครับ ก็ใช้ตัวหนังสือ Text Tool นั่นเองครับ ตัวหนังสือต่างๆเหล่านี้เป็นตัวหนังสือหมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวหนังสือ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนครับ การใช้งานไอคอนต่างๆ ส่วนตรงนี้ด้านหลังที่เป็น background หกเหลี่ยมตรงนี้ก็ใช้ shape ครับ เห็นไหมครับ หกเหลี่ยมตรงนี้เอง แล้วก็แค่เปลี่ยนสีครับ ที่เหลือก็ตัวหนังสือตรงนี้ก็ใช้รูปภาพจากในกรอบของตัว Photo Frame นะครับ รูปนี้ Photo Frame เราก็เลือกเอา รูปของผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ขาวๆนี่เลยนะครับ ที่เหลือก็พิมพ์ อันนี้ก็ไอคอนต่างๆครับ เอาไอคอนเล็กๆมาประกอบประกอบกัน แค่ลากมาใส่ลากมาใส่นะครับ ดูทำให้ดูครับ อืม คลิกในส่วนนี้ แล้วก็ลากไอคอนมาใส่ Education อ่า ลากอะไรดีเอ่ย ลากหนังสือมาใส่ เนี่ยครับ เราก็แค่ลากมาแล้วก็ย่อขยายปรับขนาด ปึ๊บ อะไรประมาณนี้ เท่านั้นเองครับ กด delete ไป แล้วก็การใช้งานก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามกันมาในด้านล่างได้นะครับ หรือว่ายังไงก็ก็บอกผมอีกทีหนึ่งอ่ะ อีกปุ่มหนึ่งครับ คือปุ่มแชร์ครับ เราอยากแชร์ไปไว้ที่ไหนอย่างไรก็ก็คลิกแชร์ได้เลยนะครับ ก็จะพาไปเราไปแชร์ไปยังที่นั่นได้ทันที โอเคครับ งั้นผมขออนุญาตล็อกเอาท์ออกแล้วนะครับ งั้นเราจะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ